นี่นะคะเพื่อนๆเนี่ย สองกระป๋องนั่นยายจะเอาไว้ให้ข้างบ้านเนาะสองกระป๋องส่วนอันนี้เอาไว้กินเอง เนาะ เพื่อนในหมู่บ้านก็ถามหายายก็ไม่บอกเขาไปแล้วแหละว่าไม่มีเนาะเขาเคยมาเก็บอยู่ตลอด
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไมมาทำไมเพื่อนๆ วันนี้จะมาเก็บแอปเปิลนะคะเพื่อนๆ เก็บแอปเปิลไปฝากข้างบ้าน เนาะไม่รู้ว่าจะมีเยอะแค่ไหนแอปเปิลยายมีแต่ตรงนี้แหละ ปีนี้มีแต่ต้นนี้ต้นเดียวแหละครึ่งต้น ยายจะถ่ายให้ดูนะ
ที่มันดกที่มันติดลูกอยู่ครึ่งมีกิ่งเดียวนี่กิ่งเนี้ยเห็นไหม ตรงอื่นก็ไม่ค่อยมี แล้วมันก็ชอบเน่า เนาะนี่ พอดียายข้างบ้านเขาถามหาก็เลยจะให้เขามาเก็บก็ไม่รู้จะให้เก็บยังไงเนาะ ก็เลยแบบโอ้ยายจะเก็บให้หมด แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้เขา เนาะ จะพาเก็บไม่รู้ว่าจะเก็บได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกันแต่พวกนี้ยายยังไม่เก็บยายจะรอไว้ ถึงหน้าหนาวยายจะมาเก็บไปตากแห้งเนาะ ไปเดี๋ยวพาเก็บ นี่จริงๆต้นนี้อร่อยนะต้นนี้กรอบอร่อยต้นเมื่อกี้ที่ว่ามันเยอะๆเมื่อกี้ มันจะออกเปรี้ยวนิดนึงสำหรับทำขนมสำหรับแต่ก็กินได้อยู่แต่สำหรับทำขนมทำอะไรเหมาะเนาะ ผิวมันไม่ค่อยสวยแต่ตัดไปมันก็โอเคอยู่นะ ปีนี้ไม่ค่อยสวยเลย อันที่สูงๆเดี๋ยวยายเอาไม้เกี่ยวเอา โอ้ สองลูกนี้เบิ้ลเริ่มเลย ใหญ่มากเลย นี่ สองลูกนี้ มันไม่ค่อยสวยมันมีแบบเนี่ยมันมีจุดด่างดำ <laughs> ไม่ได้ใช้ครีม กันแดดมันก็เลยมีจุดด่างดำนะคะ <laughs> จริงๆยังไม่อยากเก็บหรอกแต่ว่ายังว่าแหละเอาไว้ก็เน่าเพราะว่ายายเก็บไว้ตอนนี้มันก็อยู่ได้ไม่นานให้มันอยู่ในต้นมันอยู่ได้นานเนาะแต่ว่ามันก็เน่าเน่าอีก นะ เก็บไว้ก็เน่าเอาไว้ในต้นก็เน่าไม่รู้จะ ทำยังไง <laughs> ถ้าไม่เน่าก็ถ้านกมาก็ไปหมด ถ้านกมานะ <laughs> นี่ต้นเล็กนี่2 ปีเพื่อนๆ2 ปี ออกลูกเต็มเลยโอ้อันนี้โดนเจาะแล้ว พันธุ์นี้เนื้อแน่น ทนหนาวได้นานอยู่หนาวได้นานนะถ้าเราเก็บใส่ เอาไว้ในห้องใต้ดินอยู่ได้หลายเดือนเลย เนาะเนื้อมันแน่น เนาะยายจะเอาไว้ในนะไม่เก็บเอาไว้ก่อน ส่วนอันนี้ไม่ติดติดอยู่ 2 ลูกยายเก็บไปกินแล้ว เนาะ2 ปีเหมือนกัน นี่จะมีต้นนี้อีกหน่อยนึงที่มันติดเดี๋ยวจะเก็บหน่อย เนี่ยลูกใหญ่หน่อยนี่ นี่แหละเดี๋ยวจะเก็บเอาไปแบ่งให้ข้างบ้านมั่งดูดิเนี่ย โอ้ยเก็บไม่ถึง เก็บถึงโยแต่มือถือกล้อง มัน มือถือก็ นี่เห็นเปล่าไหนล่ะกล้องอยู่ไหน กล้องอยู่ไหนนี่ <laughs> กล้องมองไม่เห็น กล้องมองไม่เห็น ลูกบัลลุ่มเลย ได้เต็มกระป๋องละ แป๊บเดียวเต็มกระป๋องละ นี่นะคะเพื่อนๆดูเอาปีที่แล้วกับปีนี้ จำได้ไหมปีที่แล้วตรงเนี้ยที่ยายมานั่ง เล่าเรื่องอะไรอะไรให้ฟังเนี่ย ต้องหาดูคลิปเก่าๆยายปีที่แล้วเนาะ เต็มเลยแอปเปิลยายไม่รู้ว่ายายมี คลิปมีรูปอยู่ภาพอยู่หรือเปล่า เนาะดูปีนี้มันต่างกันลิบลิ่วเลยเพื่อน <laughs> ต่างกันเร็วๆเลยปีนี้ เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ปีนี้ไม่ได้เอาไปแลกน้ำผลไม้นะแค่พอกินเอง ได้อยู่ เนาะ เนี่ยยายขอเก็บก่อนเด้อนู่นกระป๋องยายอยู่นู่น เล็กๆอันนี้จะเก็บไปให้ข้างบ้านเนาะคือแบบว่าไม่ให้เขามาเก็บเนาะเก็บไปให้เขาให้เขามาเก็บยายก็อย่างที่เล่าให้ฟังไม่รู้จะให้เก็บยังไงบอกไม่ถูกเพราะเราเองเรายังไม่เก็บเนาะ ก็เลยไม่รู้จะให้เขาเก็บยังไงก็เลยเก็บไปให้เขา เพราะว่าเรา คือเก็บตอนนี้มันก็เอาไว้มันก็เน่า เนาะ เอาไว้ให้มันอยู่ในต้นนี่แหละให้มันเน่ามั่ง อะไรมั่งก็โอเคอยู่ เนี่ยต้นนี้อยู่ได้นานเหมือนกันนะต้นนี้ มาเดี๋ยวยายขอเก็บก่อนเด้อ เห็นไหมมีตรงนั้นทีตรงนี้ทีตรงนั้นอันหนึ่งตรงนี้อันหนึ่ง นี่นะคะเพื่อนๆเนี่ย สองกระป๋องนั่นยายจะเอาไว้ให้ข้างบ้านเนาะสองกระป๋องส่วนอันนี้เอาไว้กินเอง เนาะ เพื่อนในหมู่บ้านก็ถามหายายก็ไม่บอกเขาไปแล้วแหละว่าไม่มีเนาะเขาเคยมาเก็บอยู่ตลอดเขาเคยมาเก็บ ปีนี้มันไม่มีทุกที่เนาะเขาก็เลยถามหา ยายก็เลยบอกว่าไม่มี แต่ดูก่อนนะถ้า ไม่แน่อาจจะเก็บไปให้สักกระป๋องหนึ่งดูก่อนดูก่อนไม่แน่เพราะว่า ในต้นนะถ้าเก็บหมดมันก็มีอยู่นะเนี่ยเพื่อนๆถ้าจะเก็บไปให้เขามันก็มีอยู่แต่ว่าเราก็อยากได้เอาไว้ เป็นของเราเองมั่งเหมือนกับว่าอย่างที่เล่าให้ฟังอยู่ซ้ำๆซากๆก็คือถ้าเราเก็บไปไว้ตอนนี้เก็บไปทำอะไรล่ะ เอาไปไว้มันก็จะเน่าตามไปเรื่อยๆปกติหน้าหนาวเขาก็จะเก็บไปไว้ในห้องใต้ดินเนาะทุกปีถ้ายายจะกลับเมืองไทยยายก็เก็บอยู่เก็บไปไว้ในห้องใต้ดินเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ยายไม่กลับยายก็อยากให้เขาอยู่ในต้นเห็นไหมปีที่แล้วถ้าใครดูคลิปเก่าๆยายจะนั่งกินแอปเปิล กลางหิมะเนาะมันก็ยังทนหนาวอยู่ได้ เนาะทุกๆปียายกลับเมืองไทยยายก็ให้เขามาเก็บอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้เราไม่กลับเราก็เลยอยากให้เขาอยู่ในต้นเราก็ได้กินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเนาะบางคนไม่เข้าใจก็ดราม่ายายดราม่าเยอะแยะไม่แบ่งกันอะไรอย่างงู้นอย่างงี้โอ้ <laughs> ถ้าฟังตามปวดหัวเขาไม่เข้าใจเนาะ ดูดิเพื่อนๆดูนี่สะออนเนาะ แต่อันนี้ไม่ค่อยทนหนาวเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวถ้ามันหนาวมาจริงๆยายก็เก็บเนี่ยพวกนี้แต่ว่ายายจะเก็บไป ทำแอปเปิลแห้งเนาะถ้ายายเผาไฟผิงเมื่อไหร่ก็จะเก็บไปตากแห้ง มา ไปเดี๋ยวว่าพาชิมแป๊บหนึ่ง นั่งพักก่อนนั่งพักชิม มาวันนี้จะมาพาชิมหน่อยดูดิเพื่อนๆดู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  ดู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  ถ่ายรูปหน่อย <laughs> เอ้ยนี่นี่นี่ข้างล่างมีอีกนะนี่นี่ <laughs> เดี๋ยวมันหักได้มันหักว้าเฮ้ยเดี๋ยวมาขอกินชิมหน่อยกระปุกกระปิกก็มา แดดส่องหน่อยนะ ไม่ได้ตั้งกล้องไม่ได้หามุมไม่ได้อะไร ไม่ได้หามุมกล้องหามุมอะไรหรอกเพื่อนๆเนาะ คือ ถ่ายให้ดูบ่อยแล้ว ยายขอ อันนี้คือนั่งพักเฉยๆเดี๋ยวก็เนี่ยสามกระป๋องเนี่ยใครจะพายายยกไปล่ะทีนี้ สามกระป๋องแล้วก็ <laughs> กล้องอีก <laughs> มา พันนี้อร่อย เล็กๆแต่หวานหวาน ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือก็อร่อย ผลไม้อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆไอ้ลูกที่ไม่สวยไม่สวยนี่แหละมันจะอร่อย ลมแรงจังเลย พรุ่งนี้ฝนมันจะตก 3-4 วันแต่ว่า จะตกเยอะแค่ไหนยังไม่รู้นะ ยายก็เลยมาเก็บไว้ก่อน ลูกเล็กๆมันกัดง่าย ลูกใหญ่ๆมันกัดยาก <laughs> ฉ่ำเลยอ่ะเพื่อนๆ แอปเปิลบ้านเรายายบอกไม่ถูกแต่บางอันก็อร่อยอยู่นะ เมืองไทยยายไม่ค่อยได้ซื้อกินหรอกไปเมืองไทยแอปเปิลอ่ะ เพราะว่า กินผลไม้อย่างอื่นดีกว่าเพราะอยู่นี่เราก็กินเยอะแยะแล้วเนาะ แต่บางทีก็อยากซื้อมาชิมดูแต่ว่า มันก็ ไม่ค่อยเหมือน แดดจัง <laughs> เอาแอปเปิลบางแดด แดดส่อง อยู่เมืองนอกเขาบอกว่า กินแอปเปิลวันละลูก ไม่ต้องหาหมอ เขาว่า ไปเพื่อน แดดมันส่องมองไม่เห็น มันเริ่มสุกเต็มที่แล้ว อร่อยอร่อยเพื่อน ไป แค่นี้แหละ เนาะ โอ้ย แดดมันส่องยายมองไม่เห็นเนาะ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ ฝากไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย